สบายดีพี่น้องมาสุขุสุคน เรากำลังพากันไป สงพระเด้อพี่น้อง หน่อยแล้วก็
แม่ว่า
<laughs> แล้วก็ไอ้เซ้งแล้วก็เอามวยพากันไปนำกัน ไม่น้อย
สบายดีจ้าพี่น้องห่อหน้าได้อพี่น้องเด้อ
มันทอดเนาะ
หน้าดำแห้งเลยเด้อนี่
ก็แม่แหละเอาไปหลินลายแล้วก
บ่ไหว ไปตากแดดหายแล้วมัน
็
ฮ้อน
เมื่อยฮอด
เมื่อยพี่น้องเอ้ย น้ำ
น้ำสงผ่านเด้อพี่น้อง
ถังพักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
หลายคนไปพี่น้องเลย น้องทองน้องพรก็ไป วันใหม่แล้ว
สวัสดีป่านาอา ป่านาอา
ยังกี้
กี้
แก้วว่องได้
น้องเมลลูกวันนี้เราก็มาหอดวัดจอมแจ้งกันเด้อพี่น้อง
เด้
มาอุ้มเพิ่นกำลังทรงพระเด้อพี่น้อง นี่ฮะก็เลาะไปหาพุ่นแหละทางพระวันค่ะ
แมวแป๊บ มา
เอา จับบ่เป็นมัน
น้องนัด ส่งแล้วแหละเจ้าฮะ ไม่น้อยเพิ่นก็ลงมาเลย น้องมิวน้องใหม่เพิ่นกำลังส่งลูกค่ะ เอาน้ำขี้ผาตบจะได้ลูกต้องตกน้ำขี้ผาทั้งพื้นเดี๋ยวลูกตบใส่หัวน้ำค่ะ นี่ ตรงเอาลูกตรงเอา เออตรงเอาตบใส่หัวฮะลูก เนี่ยหยาดอยู่หันเด้
ยังบอกไม่มีอะไรหดแม่ไม่เห็นแล้ว
เออไปได้เลย
แม่อยากโพส
โพสดำพุ่นลูก
ไม่อยากสลัดเด้
ไป
โอ้ยโอ้ยลืมน้ำ
ให้บ่อุ้มส่ง น้องใหม่น้องมิวเพิ่นเอาเงินไปป่อนใส่ตู้บริจาคเด้อพี่น้อง น้องใหม่น้องมิวกับสมวยเพิ่นพากันไปผูกแขน หายขึ้นมือลูก แม่ออกมือแล้วก็ยกนะ
ปอนลงได้ไหมลูกปอนลงได้ไหมคันน่ะ
เดี๋ยวปล่อยลงนกก่อน
เออนบอันนี้ ไปถูก ไปเซ็งมาผูกแขน
แม่ก็ออกในตัวนี้ฮะ
น้ำเบิดบ่
น้ำมืดเลยหลังจากเฮาออกมาแต่สงพระแล้วเฮาก็ลงมาเล่นนำพ่อตื้อ แล้วพ่อตื้อเพิ่นก็ชวนลงหนองเด้อพี่น้อง พากันลงหนอง มีบ่าวอุ้มแล้วก็พ่อตื้อเพิ่นลง
เป็นบักมู
มังม่วงหิมพานต์พี่น้องเอ้ย เอานี่ไปปอกทอดเนาะนี่เออแซ่บได้นี่ค่ะ
แม่เอาไปบอดทอดเอาพ่อ
เอาไปปอกทอดบ่ลูก
บักชมพู่
นางมิว
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ไป พิงกี้กับไอ้วันใหม่ค่ะก็
อ่อยจ้ะ
วันนี้ก็ลงมาหอดน้องเลยพี่น้อง บ่าวอุ้มเพิ่นสิลงหวาน
กิโล ฮะ กิโล กิโล
โอ้หวานแท้แตกเลย
เราแกเสือลงเลย
อันอยู่บ่เนาะ
แล้วแม่ เคยขึ้นไปบอกแม่จะได้ โอ้ยน้องมันใหม่ก็ได้
เพราะวานเพิ่นถ่ายเทิงเพิ่นจนเพิ่นย่างลงมานำหลัง
มันเป็นน้อง มันเป็นน้องข่อยใหญ่กว่ามัน
เพิ่นใหญ่กว่าไผอีกเพิ่นนั่งขี่รถซาเล้งพุ่น
นี่ นี่ค่ะ เรายังเพียงข่อย
สองไอ้น้องเพิ่นเถอะพิงกี้กับน้องมิว
เมื่อกี้ยังเพียงไหนข่อยได้เมื่อกี้
ตอนนั้นเฮามาเฮาหวานเบิ่งนั่นน้องน้องทางหลังนี่เนาะ
ไหน
เฮาหวานตอนนั้นเฮานอนทางหลังนี่เนาะ
น้องทางหลังมันเบิดเลย ปล่อยใหม่ไปเลย
เออ
พ่อแม่น้องไผ่ เด้ เฮ้ยเฮ้ยไปจับ
ถ้าพรเพิ่นก็ซอยบ่อุ้มได้กับนางใหม่
เออได้อยู่ดอก มันอยู่หุ่นปลา กวาดบ่อย
เอาไปทางนั้นบัดนี้
หมดแล้วไง
แต่จะได้กวาด
พูดไปถามไปพูดปะ พูด ฮะ ไปถามพูดเดี๋ยวจะ โต ขี้มันปักมือเนาะ
ตักปวดด้วยค่ะ
เลิกบ่ได้ค่ะเลิก
เลิกได้เบิ่งอีปลาลงเลย <laughs> ขับลงตือ
เขาจะมาลงเลยสาเพียงคอพูดแล้วเนาะ เฮา เพราะมีเสือชูสีบ่
เจ้าปลา
ปลาน้อยเนาะ
นั่น
เอาโดดเลย นี่มันทำพี่ซู เด้อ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 เออกิ่งลกหลุมบ่ได้ซอยเด้อ
บ่ไปมิว ปลดออกเกิบมาลูก
พี่กูหาค่อย
นะพี่น้องหอยจูบนี่
กี้สลายลงเลย
หอยจูบหอยจูบพี่น้อง
ไปบ่อนนายยืดจะมาแล้ว
เพิ่นกำลังพากันกวดอีกรอบสองกวดเมื่อกี้ยังบ่ทันได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย สมาชิกเด็กๆเพิ่นก็พากันถือคู่เลาะถ่าเด้อพี่น้อง ทั้งน้องพรน้องทองแล้วก็แพงกี้น้องใหม่น้องมิว ให้ก็ให้ผู้ใหญ่ก็หมู่ถือพี่น้องเอ้ย น้องพรน้องทองเพิ่นก็ดีใจพาได้ออกมาเปิดหูเปิดตาพี่น้องเอ้ย มีหมู่หลินนำกันหลายคน ไปถ่าเบื้องนั้นได้ลูกไปถ่าเบื้องผู้ ได้ปลาดึกขึ้นเทิงๆมึงนั่นดิฮะ กันญาติการเก็บปลาแล้วพี่น้อง ถือไปเบื้องหาน่ะได้ลูกให้พรน่ะได้ลูก
มาเอาพี่ โบ้เก่งมาแล้วไหม
<laughs> ได้เลยเด้อพี่น้องอึ๊บโอ้เพงกี้เพิ่นยังหับเอาอีก
บอกว่าอยากมืออ่ะ พ่อเอามาพี่ ซูมาอยู่พักผ่อนก่อน
ผู้เพิ่นก็เขี่ยหาปลาแถวป่าหญ้าเด้อพี่น้อง
มาพี่ ว่ามันสวย เนี่ยกำลัง นิ้วมาอยู่กับพี่ก่อน บ่ ต้องใส่พวกนี้ลูกจะเอามาลง เอาลงมันเก็บหน่อย
สองคนน่ะก็พอแล้ว <laughs> หนักเก็บปลา
แม่
น้องทองกับน้องมิวพากันหลิดนำระวังตกลงนั่นนะลูกเด้อ
แม่ เอาข้อหนังในเดี๋ยวบ่ ฮะตื่นตื่นได้ชูไม่มันมีขี้ดินจ้าที่นี่พูดแล้วได้นี่เอ้าลูกมันหายไปไหนแล้ว
แกอีกรอบที่สามเด้อพี่น้องเด้อ
คนเลยพูด เป็นหมูเป็นหมูอยู่พูด
เมื่อกี้เห็นหอยตีนเอาลงน้ำผู้พ่อเรียกลงดิผู้พ่อหนู
ได้ปลาครึ่งจะสองตัวกับพ่อนะ
ก็คือ
ปีปีหอยตีน
อีแม่เก็บขึ้นมา
ปลาหอยตีนนี่นะเขาเอาดอกจะปลาละเอียดด้วยหอยเขาเอาดอกจะปลา
ทั้งเทิงกระถานผู้ส้ม
นิ้วรับ งัดช่วยอย่าปั๊ม เจ็บมันคือจี้อย่าปั๊มอย่าปั๊มเดี๋ยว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  เดี๋ยว หอยตีนแม่ไปจะไปอยู่ผูกไป ไปเมื่อ
ไปหมดแล้ว
มึงยังเยอะ แม่เห็นหอยตีนแล้วเมื่อกี้ไม่ได้จะเจอ ปลามีมูใหญ่
ตัวใหญ่เต้นออกหมดแล้ว
ถ้าไม่เดียวว่าฉันหัวแก้ว
ทางได้สำนีเด้อพี่น้อง
เฮ้ยมี อีมา
ตัวนางกระถาเก็บปลาเด้อพี่น้อง
อยู่บนนอกเท่
อ้าวสำแคนนี่แหละ
ปลานั่น นี่คือเปะคือเปะเลยนี่
อันไหนปลาเครื่องสองตัวเลยพอถึงว่า
อ้าวเต้นออกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮัน อ้าวเต้นโซ่อีกได้เตื้อย
นี่แน่พี่บ่มีดอก
เออ คือว่าตัวใหญ่ๆเนาะคือมาเต้นโซ่เนาะ บุ่มเลย
โอ้ นี่มันขึ้นนี่มาเดี๋ยวเป็นคู่คู่บ้านงมเอารถนี่ คู่มันสัตว์เลยอยู่
อ่ะได้หลายๆเด้อพี่น้องเอ้ยจะปลาเก็ดแลบปลาหัวใหญ่
นิ้วละพี่แล้วเนาะ
วันนี้ห้าก็ขึ้นกันเลยนะ
กดเลยบอก คลิปนี้จะตีลาไปก่อนด้วยจ้ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ติดตามให้ต้นจะนำหาได้เลยด้วยจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากส่องให้เด้อจ้าพี่น้องสาวนางพาแซ่บ